ราคาทองกำลังสร้างฐานให้ได้สูงจากเดิมที่เป็นฐานบริเวณ ห้าหมื่นสองพัน ขึ้นมาประมาณบาทละ แปดพัน บาท หกหมื่น ถึง หกหมื่นสองพัน บาท ในเชิงของราคาถ้าโครงสร้างตรงนี้สำเร็จจบ แล้วราคาไม่หลุดระดับ หกหมื่นห้าร้อย ทองคำของไทยก็น่าจะไปเริ่มต้นกันปีหน้าไม่น้อยกว่า หกหมื่น กับ ห้าพันห้าร้อย ห้าร้อย ที่เราคุยภาพกราฟและภาพรวมเนี่ยเพื่อให้นักลงทุนเห็นภาพว่าตอนนี้หนึ่งมันไม่ใช่ฟองสบู่ชัดเจนเพราะเราเราเห็นภาพตรงนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าราคาทองคำณปัจจุบันเนี้ยเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ค่ะ
หมายความว่าไม่เกิดภาวะ overbought หรือ oversold หรือเป็นภาวะที่พูดง่ายๆว่าเริ่มเป็น stable price ในช่วงที่เป็น stable price แบบนี้นักลงทุนควรทำอะไรเราเชื่อว่าตอนนี้ภาพของเราณขณะนี้เนี่ยกำลังจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางไซด์เวย์ดังกล่าวในลักษณะกราฟแบบนี้ตอนนั้นกราฟราคาตรงนี้มันทำให้ราคาทองไทยเนี่ยปรับฐานกันอยู่ที่บริเวณ ห้าหมื่นสองพัน บาทต่อบาททองคำถ้าจำได้นะครับ ห้าหมื่นสองพัน ต่อบาททองคำราคาทองคำกำลังสร้างฐานที่บริเวณ หกหมื่น ถึง หกหมื่นสองพัน บาท หกหมื่น ถึง หกหมื่นสองพัน บาทต่อบาททองคำนั่นก็หมายความว่าราคาทองกำลังสร้างฐานให้ได้สูงจากเดิมที่เป็นฐานบริเวณ ห้าหมื่นสองพัน ขึ้นมาประมาณบาทละ แปดพัน บาท บาทละ แปดพัน ซึ่งในเชิงของราคาถ้าโครงสร้างตรงนี้สำเร็จจบแล้วราคาไม่หลุดระดับ หกหมื่น กับ ห้าพัน ลงมา หกหมื่นห้าร้อย โทษที ทองคำของไทยก็น่าจะไปเริ่มต้นกันปีหน้าไม่น้อยกว่า หกหมื่น กับ ห้าพันห้าร้อย ห้าร้อย นะฮะ ซึ่งน่าจะเป็นฐานสำหรับปีต่อไปได้ ซึ่งอันนี้สำคัญมากก็จะไปตอบโจทย์ว่าสมมุติว่าปีนี้เนี่ยจบแถวๆนี้ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทองตลาดโลกนะครับ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์
ค่ะ
ดังนั้นถ้าปีหน้าขึ้นสัก ยี่สิบห้า หรือครึ่งหนึ่งของอันนี้หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่เราพูดกันก็คือน่าจะเห็นทองที่บริเวณบวกลบ ห้าพัน เหรียญต่อทรอยออนซ์ หรือทองไทย ทองไทยก็อาจจะไปพบกันบวกลบที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน หลังจากที่เราจะพยายามสร้างฐานกันเนี้ยที่บริเวณ หกหมื่นห้าร้อย ถึง หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำนั่นเอง ดังนั้นที่เราคุยภาพกราฟและภาพรวมเนี่ยเพื่อให้นักลงทุนเห็นภาพว่าตอนนี้หนึ่งมันไม่ใช่ฟองสบู่ชัดเจน เพราะเราเราเห็นภาพตรงนี้แล้ว อันที่สองเอ่อราคาเมื่อกำลังสร้างฐานใหม่เนี่ยเราจะเห็นได้กราฟทางด้านล่างใช่ไหมครับ กราฟทางด้านล่างเนี่ยสองตัวนี้น่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ ตัวหนึ่งหรือเปล่ากับเอ่ออีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น slow sto หรืออะไรเนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจพอดีตัวมันเล็กมากมองไม่เห็น ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าราคาทองคำณปัจจุบันเนี้ยเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ค่ะ
หมายความว่าไม่เกิดภาวะ overbought หรือ oversold หรือเป็นภาวะที่พูดง่ายๆว่าเริ่มเป็น stable price เป็น stable price ดังนั้นเดี๋ยวเราวิเคราะห์ต่อกันว่าในช่วงที่เป็น stable price แบบนี้นักลงทุนควรทำอะไรนะครับ ก็จะเห็นภาพรวมๆที่โฟกัสให้มาครับคุณกีตาร์ครับ
ค่ะคุณ Stable Price ตอนนี้เนี่ยแปลว่าเป็นการสะสมกำลังใช่ไหมคะคุณหมอคะ คือจบรอบที่เป็นการขึ้นรอบใหญ่ๆแล้วนะคะ แล้วก็จบภาวะที่เจอแรงขายหนักๆลงแรงๆแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นการปรับฐานเพื่อที่จะ rally ขึ้นไปต่อในอนาคต
ใช่ คราวนี้จุดที่เราก็ต้องคุยต่อว่าตกลงปีหน้ามันจะขึ้นต่อหรือมันจะตกต่อ
ค่ะ
เออโดยองค์รวมต้องบอกว่า fundamental เนี่ยมันยังเป็นปัจจัยที่ support ทุกเรื่องยังไม่มีอะไรกลับทิศ ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่า stable เหมือนกันหรือสงบลงก็แล้วกัน เช่นสงคราม สงครามเลิกไหม ไม่ได้เลิกนะครับข่าวสงครามถ้าจะแย่ก็คือต้องหยุดรบโดยโดยโดยเต็มที่นะครับ ไม่ได้หยุดด้วยปาก ก็มองเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นสงครามรัสเซียยูเครน ไม่ว่าจะเป็นสงครามอิสราเอลฮามาสหรืออิสราเอลอิหร่าน อะไรต่ออะไรเนี่ยก็พูดง่ายๆว่าเป็นการหยุดหรือลดลง หรือลดความร้อนแรงลงก็แล้วกัน ยังมีอยู่ อันที่สอง เรื่องสงครามการค้า เดี๋ยววันนี้มันจะมีการตัดสินของศาลสูง คือศาลฎีกา
ค่ะ
ก็ต้องดูนะครับ ถ้าเกิดศาลฎีกาตัดสินว่าทรัมป์รัฐบาลทรัมป์ก็แล้วกัน หรือทรัมป์ก็แล้วกัน ที่ใช้อำนาจตรงนี้เป็นการผิดกฎหมายเนี่ย ก็ต้องกลับไปที่เก่า อันที่หนึ่ง อันนี้สำคัญในคืนนี้นะครับ ถ้ากลับไปที่เก่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตลาดทองคำ ต้องบอกว่าถ้ากลับไปที่เก่าเนี่ย เอ่อ ตกลงว่าภาพรวมๆของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะไม่มีรายรับเพิ่มขึ้นจากการขึ้นภาษี ภาพรวมๆก่อนนะฮะ ภาพหลักเลย เพราะการขึ้นภาษีของทรัมป์เนี่ยเป้าหมายหลักคืออยากมีรายรับขึ้นมา ซึ่งตอนนี้รายรับตอนนี้ในช่วงสองไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรายได้ที่ค่อนข้างสูงนะฮะ รู้สึกจะเกือบหนึ่งล้านล้านเหรียญเลย จากการที่เขาขึ้นภาษีนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรเนี่ย ก็ทำให้ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขามีรายรับสูงมากจากการขึ้นภาษี ดังนั้นถ้าเกิดยกเลิกไปไอ้เงินตัวนี้หนึ่งไม่รู้ว่าต้องคืนหรือเปล่านะฮะ ซึ่งผมไม่คิดว่าจะคืน สองก็โอเคถ้าไม่ได้แล้วเนี่ย สภาวะดอลลาร์จะแย่ลง ถูกไหมฮะ เพราะรายรับของประเทศหายไป ค่าเงินดอลลาร์น่าจะอ่อน ฉะนั้นน่าจะเป็นข่าวบวกสำหรับทองคำนะฮะ อันนี้เราไม่ต้องคิดเลยนะว่ามันจะเกิด free trade หรือเปล่า ซึ่งอันนี้ยืนยันเลยว่า free trade ยังไงก็ไม่มีนะครับ ถึงแม้จะเอากลับไปเก็บภาษีเหมือนเดิม เดี๋ยวก็ทรัมป์ก็จะหาเรื่องใหม่ เพราะว่าเห็นว่าก็จะมีมีอำนาจทางด้านนู้นด้านนี้ได้เยอะกว่า ได้ได้เยอะเหมือนกันแต่อาจจะน้อยกว่านี้นะครับ ก็กล่าวหลักๆก็คือถ้าคืนนี้ตัดสินว่าต้องเลิกนะ อันเนี้ยทองน่าจะขึ้น ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้น เอ่อ น่าจะเป็นบวกต่อทองคำนะ น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับนักลงทุนทองคำ
ค่ะ
แต่
ค่ะ คุณหมอคะแต่ดูเหมือนว่า
ถ้า
คือทางรัฐมนตรีคลังคุณ Scott Bessent บอกว่า เขายังมีดาบสองรออยู่ค่ะ ยังมีอีกหลายกฎหมายเลยที่จะงัดมาใช้เพื่อเก็บภาษี
มีมีมี
เขาบอกยังไงภาษีเนี่ยต้องเก็บให้ได้
ก็เก็บให้ได้ แต่ว่าก็รู้สึกว่าจะจะน้อยลงกว่าดาบแรก ไม่งั้นมันก็ไม่ได้ใช้หรอก
ค่ะ
แต่ว่ากว่าจะมาใช้ก็คงไม่ง่ายหรอกมั้งครับ แล้วการที่สกอตต์เบเซนต์ออกมาพูดแบบนี้ก็แสดงว่ามันอาจจะมีสัญญาณไม่ดีแล้ว อาจจะนะครับก็ก็ต้องดูกันคืนนี้นะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับทรัมป์ ข่าวดีสำหรับประชาชนทั่วโลกก็เป็นไปได้ แต่ว่าโอเค อีกหน่อยเดี๋ยวเขาจะใส่อะไรก็ใส่เข้าไปเถอะ ก็ก็เชื่อว่าต้องมีนะฮะ ก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น เอาละ ก็จะเห็นได้ว่าโดยองค์รวมเนี่ย เรากำลังส่งท้ายปีเก่าเนี่ย ซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณเพียงสองเดือน ตัวเลขอย่างอื่นเนี่ยที่จะทำให้ทองขึ้นเนี่ย ณ สองเดือนนี้ก็คือรอว่าเฟด ที่จะประชุมครั้งสุดท้ายเนี่ยประมาณประมาณ สิบ ธันวาคมมั้ง ถ้าเฟด ก็ยังยืนยันอย่างนี้ว่าไม่เห็นตัวเลขแล้วก็ เออไม่ไม่รู้จะพิจารณายังไง อันนี้ก็ก็ทรงๆ คงไม่ได้เป็นข่าวร้ายแล้ว เพราะว่ารับร้ายรับรู้ว่าไม่มีแล้ว คือการลดดอกเบี้ย แต่ถ้าเกิดเฟดลดเนี่ยก็จะเป็นข่าวดีทองคำ จะทำให้ทองคำแรลลี่ขึ้นไปได้ อันนี้ก็เป็นช่วงจากนี้ จนถึงสิ้นปี ดังนั้นในเชิงการวิเคราะห์จึงมองว่าจากนี้จนถึงสิ้นปีเนี่ย เอาเป็นว่าเรามี target ทองคำที่ high เดิมก็พอใจละ ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบ เหรียญเป็น target ซึ่งคิดว่าไม่น่าจะมีปัจจัยใด เข้ามาส่งเสริมให้เกิด all time high นะฮะ ซึ่ง all time high ก็ไปว่ากันปีหน้ากันแล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่จะวิเคราะห์จนถึงสิ้นปีครับ
โอเคค่ะ ทีนี้กลยุทธ์ในการที่จะลงทุนตอนนี้นะคะ คุณหมอถ้าเป็นช่วงสะสมกำลังเราต้องรอไปอีกพักใหญ่นะคะ ปัจจัยบวกรออยู่ปีหน้า แต่ปีนี้ก็ยากละนะคะ ที่จะได้เห็น New High นะคะ จุดราคาปัจจุบันนักลงทุนควรที่จะวางแผนยังไงคะคุณหมอคะ คนที่อยากจะซื้อทองหรือคนที่มีทองอยู่แล้ว แล้วก็เคยซื้อในราคาที่สูงก่อนหน้านี้ด้วยค่ะคุณหมอ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับคุณกีตาร์ที่ถามก็คือ สำหรับประชาชนทั่วไปที่เอ่อเป็นลักษณะการซื้อเก็บ เป็นทองคำแท่ง คำแนะนำคือช่วงนี้ เป็นช่วงที่ท่านจะทยอยซื้อเก็บในลักษณะ ดี ซี เอ ก็คือ Dollar Cost Average หรือแบบ Average ไปเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าคุณเป็นเงินเย็นและเป็นเงินลงทุนระยะยาว และเป็นลักษณะการออม จังหวะเดือนนี้จนถึงธันวาเนี่ย ผมยังเชื่อว่าเป็นการ จังหวะที่ดีสำหรับการออม ในระยะยาวๆ ไม่ต้องสนใจว่ามันจะตกเมื่อไหร่หรือจะตกอีกหรือเปล่า เพราะการออม ไม่ได้สนใจเรื่องตรงนั้น สำคัญที่สุดอย่าเบรกกฎการออมก็คือ ใช้เงินปริมาณที่เท่าๆกัน ซื้อไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ ในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกัน ถ้าคุณใช้กฎนี้ จงเป็นผู้ซื้อณขณะนี้อย่างแน่นอน ถ้าทองลงไม่ซื้อก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว นะครับ เพราะว่าเรากำลังฝึกนิสัยใหม่ตอนเดิมเนี่ย ทองขึ้นมากๆท่านก็ไปเข้าแถวกัน โอ้โห แย่งกันซื้อน่าดูเลย นะฮะ ตอน หกหมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้ หกหมื่น ถ้วนๆ หรือ หกหมื่นหนึ่งพัน ถ้วนๆ เนี่ย เป็นจุดที่สบายๆ ชิลๆ ให้ซื้อครับ สำหรับนักลงทุน เอ่อ นัก นักออม คราวนี้กลับมาในนักลงทุน นักลงทุนเนี่ยก็ต้องบอกว่า nature ของนักลงทุนเนี่ยโดยภาพรวมมันเป็นนักลงทุนระยะสั้น nature ที่สองของนักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็ใช้ margin หรือ leverage หรือพูดง่ายๆว่าใช้เงินกู้เอามาลงทุน การใช้ margin หรือ leverage เนี่ยเราเรียกว่าเป็นการกู้เงินนะครับมาลงทุน ดังนั้นแน่นอนตรงนี้มันจะมีเรื่องของการบริหารความเสี่ยง เพราะว่าคุณกู้เงินมา กับการบริหารเรื่องของระยะเวลาและต้นทุน เพราะว่าการกู้มันก็จะมีดอกเบี้ย ซึ่งในเชิงภาษาทองคำเราเรียกว่าพรีเมียม เอ่อ ตรงนี้สำคัญที่สุดและมันไม่เหมือนกันทุกคน เพราะพอร์ตทุกคนไม่เท่ากัน เนื่องจากกำลังทรัพย์ด้านหลังบ้านไม่เท่ากัน คุณจะไปถามเพื่อนว่า เอ้ย มีทองเก็บอยู่สมมุติว่าร้อยบาท คุณก็เผอิญมีร้อยบาท ก็เลยจะใช้กลยุทธ์ในการลงทุนแบบเดียวกัน บอกว่าไม่ได้ เพราะว่าหลังบ้านแต่ละคนเนี่ยเขามีร้อยบาท เขาอาจจะมีเงินที่พร้อมใส่เข้ามาได้อีก สมมุติว่า สองร้อยบาททองคำ แต่ร้อยบาททองคำของคุณ สมมุติว่าคุณกู้มาแล้ว let's say ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นแสดงว่าไอ้หลังบ้านคุณไม่มีแล้ว เพราะคุณกู้มาแล้ว คุณกู้มาแล้ว ต่อให้เขาก็กู้มาแล้วเหมือนกัน แต่เขามีหลังบ้านอยู่ สมมุตินะฮะ คือมีเงินสำรอง ไม้ที่สอง ฉะนั้นตรงนี้ในเชิงของการวิเคราะห์แต่ละคนเนี่ย หนึ่ง คุณต้องรู้ว่าพอร์ตของคุณเป็นอย่างไร สอง ใช้ margin มากน้อยแค่ไหน สาม อยู่ในสภาวะกำไรหรือขาดทุนมากน้อยแค่ไหนนะครับ และเอาทั้งสามอย่างนี้มาประเมินความเสี่ยง ว่าถ้าเกิดมันพลิกล็อกตก คุณจะอยู่ยังไงได้ไหม แน่นอนถ้ามันขึ้นแน่นอนคุณก็ไม่ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ แล้วค่อยมาประเมินว่าสถานะปัจจุบันเนี่ยจะซื้อหรือจะอยู่เฉยๆ มันมีสองอย่างอาจจะต้องอยู่เฉยๆ หรืออาจจะซื้อเพิ่มถ้าประเมินแล้วความเสี่ยงมันยังต่ำยังโอเคอยู่นะ แต่ความเสี่ยงที่โอเคเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าคุณยังมีพอร์ตเหลือที่จะเลเวลเลทนะ ไม่ใช่นะฮะ เพราะหลายคนเข้าใจผิด สมมุติเข้าใจอย่างนี้ครับ ประชาชนหลายคนเข้าใจอย่างนี้ว่า เออ คุณไปเปิดบัญชีโบรกเกอร์ โบรกเกอร์บอกว่าให้ลงทุนได้ประมาณถึง let's say ว่า สามร้อย บาททองคำ แล้วคุณลงทุนไปแล้ว สองร้อย บาท คุณบอกว่าเหลือ room อีก หนึ่งร้อย บาท อันนี้ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น ผมก็เลยบอกว่าคุณต้องประเมินความเสี่ยงทั้งหมดก่อน ไอ้ room ที่เหลือร้อยหนึ่งอ่ะ มัน มันเป็นความเสี่ยงด้วยนะฮะ ฉะนั้นเราเองก็ต้องมาวิเคราะห์ และวิเคราะห์องค์รวมได้เนี่ยถึงจะมาบอกว่าจะซื้อหรือจะขาย แต่ว่าวันนี้คงเวลาไม่พอหรอกครับ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องลึกซึ้ง แต่ว่าก็ไม่ยากที่จะศึกษา แต่เมื่อท่านเป็นนักลงทุน การศึกษาเนี่ยเป็นอิสมัสนะครับ เป็นสิ่งที่ท่านต้องทำครับ ก็
ค่ะ
สำหรับนักลงทุนก็มีแค่สองคำตอบคืออยู่เฉยๆ
ค่ะ
หรือซื้อเพิ่มนะครับ เพราะว่าตอนนี้
ค่ะ
เป็นจุดที่คุณอาจจะไม่ตายแล้วคุณก็ไม่ต้องขายนะนึกออกไหมฮะเออถ้าไม่ผิดทางครับ
ค่ะ ส่วน เอ่อ คนที่เป็น คนที่จะออมนะคะคุณหมอคะ แต่ว่าซื้อไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ซื้อใน เอ่อ โซนที่สูงด้วยนะคะ นาทีนี้เนี่ย เอ่อ เขาเก็บไว้นิ่ง ๆ นะคะ เขาไปซื้อเพื่อที่จะถัวเฉลี่ยต้นทุนนะคะ หรือว่าคุณหมอแนะนำยังไงคะ?
ใช่ครับ นาทีนี้ต้องเป็นนาทีที่ซื้อถัวเฉลี่ยต้นทุนสำหรับนักออมนะครับ และย้ำเลยว่าอาจจะซื้อไม้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย
ค่ะ
ในเชิงของการสร้างฐานการเงินเนี่ยเราเรียกว่าเราต้องสร้างฐานพีระมิดให้ได้
ค่ะ
ฐานพีระมิดที่ดีคือฐานที่ต้นทุนถูกคือมันลงมาเนี่ยฐานมันต้องใหญ่ พอขึ้นไปเนี่ยยอดเนี่ยเราต้องซื้อให้น้อย
อืม
เขาเรียกว่าสร้างฐานพีระมิดที่แข็งแรง
ค่ะ
ถ้าโดยแบบนี้พออีกหน่อยขึ้นไป คุณก็อาจจะไม่ต้องตามแล้วอยู่เฉยๆแล้ว แต่ไอ้ที่ดอยก็ก็ดอยไปเพราะเราเงินเย็นไม่ต้องสนใจครับ
ค่ะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ